สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเมื่อนี้เพชรกสิพามาเล่นสกีเด้อค่ะ มีแก๊งเลยน้ำกันสี่คนค่ะ คนเดิมก็คือน้องเอ็มตามด้วยน้องดาคนสวยเด้อค่ะเด้อ อ่าตามด้วยพี่สวนค่ะ พี่สวนเป็นหัวหน้านำทีมเป็นไก่เด้อค่ะมื้อนี้
หัวหน้าทีม
สู้ตายไหมพี่สวน
สู้ตายค่ะ
สู้ตายใช่ไหมเราจะหมูหรือจะจ่ากับ
เป็นกัปตันทีมไม่รู้จะตายหรือจะสู้ก่อน
ใครนะกัปตันทีม
กัปตันทีม
ผู้ใดกัปตันทีมเดี๋ยวนี้ กัปตันทีมพี่สวน
ถ้าถ้าถ้ายอดวิวเยอะนะ เอาเอามาแบ่งกันด้วย
อ่าเราเรามาเพื่อที่จะให้เพื่อที่จะสร้างยอดวิวนะคะ เพื่อที่จะสร้างยอดวิว
ลบสิบก็ไม่หวั่นนะคะ
ลลบเท่าไหร่นะสิบหรือสิบสาม
ตอนนี้ลบ ให้ดูวิวกลางน้ำหน่อย
นี่คือนี่คือแม่น้ำเด้อค่ะนี่คือแม่น้ำหูบ่แม่น้ำยังคะมันเป็นอ่างเก็บน้ำน้ำแข็งปีที่แล้วเล่นสกีผ่านไปปีนี้เพราะท่านใดเด้อค่ะเบิ่งเอาค่ะนี่วิวสิให้เบิ่งผู้บ่าวเด้อค่ะผู้บ่าวกำลังมาโลรอข่อยก็สิแล่นน้ำกลนเขาแล้วก็สิลากเขาปลาก็บ่ได้มันหนาวใช้การไม่ได้นี่กำลังมาค่ะกำลังมา อุ้ยมึงเนี่ย รอขนาดไปหมดเลย
ว่าจะถอย
โอเค เริ่มไปค่ะ เริ่มไปเริ่มไป นี่ล่ะค่ะเดอะแก๊งสำหรับเล่นอ่าสกีวันเสาร์ที่ผ่านมาเด้อค่ะ เพชรก็เข้าไปในป่าเพื่อเอาภาพสวยๆงามๆของหิมะมาฝากเพื่อนค่ะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดอ่าติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรสู้ต่อไปค่ะสู้ต่อไป ตามจริงอยากเฮ็ดให้ภาพสวยกว่านี้ค่ะ แต่ได้แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ